คุณกำลังจมอยู่กับความทุกข์และรู้สึกว่าตัวเองกำลังพ่ายแพ้อยู่หรือเปล่า ถ้าใช่มาฟังคลิปนี้กันครับ อันดับแรกเลยนะ เราอะอย่าไปสนใจคำตัดสินของคนอื่น เพราะชีวิตทุกอย่างมันไม่มีทางได้ดังใจหรอก เข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจมาฟังนิทานเรื่องนี้กันครับ มีเด็กน้อยคนหนึ่งเดินเล่นอยู่ริมชายหาด แต่แล้วรองเท้าของเด็กน้อยคนนี้ก็ถูกคลื่นซัดหายไป เด็กน้อยรู้สึกเศร้าเสียใจมาก ก็เลยเดินไปหยิบกิ่งไม้มาเขียนไว้ที่ริมหาดว่า ทะเลคือขโมย อีกชายฝั่งหนึ่งของทะเล ชาวประมงหาปลาได้เป็นจำนวนมาก ชาวประมงก็ขึ้นมาเขียนที่ชายหาดว่า ทะเลคือผู้ให้ ชายหนุ่มคนหนึ่งจมน้ำทะเลแล้วก็เสียชีวิต แม่ของเขาเดินไปเขียนที่ชายหาดว่า ทะเลคือฆาตกร ชายชราหลังค่อมคนหนึ่งเดินถือไม้เท้าก้มหน้า แล้วก็ไปพบไข่มุกอันล้ำค่าอยู่เม็ดหนึ่ง พอเอาไปตีราคาก็พบว่าไข่มุกเม็ดนั้นมีมูลค่าหลายสิบล้านทีเดียว ชายชราก็กลับไปเขียนที่ชายหาดว่า ทะเลคือผู้เมตตา ทันใดนั้นเอง คลื่นก็ซัดมาที่ชายฝั่งแล้วก็ลบข้อความเหล่านั้นทั้งหมด พร้อมกับพูดขึ้นเบาๆว่า อย่าไปสนใจคำตัดสินของคนอื่น หากเจ้าคิดจะเป็นทะเล อย่าไปวิตกกังวลกับสิ่งที่มันผ่านมา ความพ่ายแพ้หรือความผิดหวัง ความสุขหรือความทุกข์ เพราะหากชีวิตมนุษย์จะเรียบง่าย เราคงไม่เริ่มต้นชีวิตด้วยการร้องไห้เมื่อแรกเกิดหรอกครับ คนเราเกิดมาพร้อมกับเสียงร้องไห้ของตัวเอง แต่จากไปพร้อมกับเสียงร้องไห้ของคนอื่น นั่นแหละครับที่เรียกว่าชีวิต แมวชอบกินปลา แต่แมวลงน้ำไม่ได้ ปลาชอบกินไส้เดือน แต่ก็ขึ้นฝั่งมากินไส้เดือนไม่ได้ ชีวิตคนเรามีได้มีเสีย มีทั้งได้เลือกและก็ต้องล้มเลิก ในชีวิตคนเราไม่มีทุกอย่างที่จะได้ดังใจเรานึกทั้งหมด เพราะฉะนั้นจงอย่าไปคิดเล็กคิดน้อยกับใคร เพราะมันไม่คุ้ม อย่าจริงจังกับตัวเองมากเกินไป เพราะมันจะทำร้ายตัวเอง อย่าไปจมอยู่กับอดีต เพราะมันไม่ได้อะไรขึ้นมา แล้วก็อย่าจริงจังกับปัจจุบันมากไป เพราะชีวิตเรายังต้องเดินต่อไปข้างหน้า ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่มันเป็นของของเรา นอกไปเสียจากสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ซึ่งมันก็มาจากสุขภาพใจที่เข้มแข็งแล้วก็เปี่ยมกำลังใจ ฮึบ แล้วลุกขึ้นมาครับ เพราะชีวิตเรายังต้องเดินต่อไปข้างหน้าครับ